อืมอันนี้คือวัดพุทธยันตีไทยอินเดียนะคะ ท่านเจ้าอาวาสท่านได้ออกมาต้อนรับญาติโยมนะคะ ที่มาทานข้าวกลางวันที่วัดท่านนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยท่านออกมาต้อนรับญาติโยมนะคะ ที่มาจากกรุงเทพค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อ่าอันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นรถกันแล้วนะ ไปไทยสาวัตถี อันนี้วัดไทยสาวัตถีกันนะคะ มาทานข้าวที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะไปกันแล้วค่ะ
นี่ผักมัตตาเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเขาเกี่ยวนั่นน่ะเขาเกี่ยวแล้วเขาก็จะไปตากแดดแล้วเขาไปสกัดน้ำมันมาที่ดอกมัน ผักมันไว้นี่นี่
เขาเอาส่วนไหนคะพี่ดอกดอกเหลืองๆเนี่ยค่ะ
เขาผักมันเนี่ยฮะเนี่ย นี่ไงดูเขาเขาตัดให้มันเลยใช่ไหมเดี๋ยวเกี่ยวให้นั่นน่ะแล้วเขาเตรียมขึ้นตากให้นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อ คือต้นดอกเหลืองๆนี่ใช่ไหมคะ
นี่ดอกเหลืองนี่ฮะเนี่ย
อ๋ออัน
อ๋อ
ลูกฝักเขาเนี่ย
โน้นก็
เขาบอกว่า
เดียวนะ
ไม่
ดอก
ฝักเดียว
อะอันแดงๆนั่นก็คือแก่แล้วใช่
ดอกดอกมัสตาร์ดเหรอคะ
นี่แดงๆมันอะไรมันแก่แล้วไง
ไหม แก่แล้วเขาก็เอาไป
อันนี้ยังนุ่มเลย
อ๋อ
โน่นแบบโน้น
แก่แล้วเนี่ยเขาตัดเลยนะ แล้วเขาบอกทำไมหลังคาบ้านเขาเขาก็ตากตรงนี้แหละ
อ๋อ อืม
ทำไมหลังคาบ้านมันไม่มีหลังคา
เขาเรียกเขาเรียกดอกอะไรต้นอะไร
มาดอกมัสตาร์ด
ต้นมันตาด
มัสตาร์ด
เอาเข้าน้ำมัน
บรรยายหน่อย
มาตัดแต่เขา
อ่า ดอก
มีสกัด
มัสตาร์ด
เหลืองๆนี้
ไปทำแบบไอ้
ดอก
เหมือน
ไอ้วาซาบิก็มีนะ
มัสตาร์ดนะคะ
คล้ายๆวาซาบิ
แต่ว่าน้ำมันนี่แพงกว่า
มัสตาร์ด อ่า
น้ำมันนี่มันไปเข้า
อันนี้ต้นแก่แล้วนะคะ คุณพี่บอกว่าจะเป็นสีแดงๆ
อันนี้อันนี้มันแก่ มีแก่เสกมีสักเสร็จนี่แก่นู่นนู่นคือแก่แล้วคือแบบนั้นนะ
ใช่ ค่ะ แล้วเขาก็จะตัดนะคะเพื่อตากแดดตรงนู้นนะคะตากแดดไว้
แล้วก็ตัดใช่ไหมกองให้นั่นน่ะไปตัดนั่นน่ะ ตัดแล้วก็ไปตากข้างบนใช่ไหมบ้านที่เขาคุยคุยกันนั่นน่ะ
ค่ะไปตากบนหลังคา แล้วเขาไปทำวิธีทำกันยังไงบ้างคะพี่
เขาเป็นสกัดน้ำมัน
ไปสกัดเป็นน้ำมัน อ๋อ
น้ำมันมัสตาร์ด
เพื่อมันแห้งแล้วสกัดเป็นน้ำมันเขาเรียกว่า
น้ำมันน้ำมัน
สกัดเย็น
อ่าใช่สกัดเย็น
ใช่ไหมคะ เขาไปใช้ส่วนไหนของร่างกายอ่ะคุณพี่ดอกมัสตาร์ดเนี่ย
โอ้มันเข้าแพงสกัดเป็นเครื่องกับทุกทุกทุกอย่างเข้าทุกอย่างนะมันเข้าทุกอย่าง
อ๋อค่ะ อ๋อ
น้ำมันมัสตาร์ดเนี่ยทุกอย่าง
ก็ทานได้ใช่ไหมพี่มัสตาร์ดทานได้ไหมอ่ะ
ทานต้นบ้านเราไปเอาต้นไปทานต้นเล็ก
อ๋อฮะอ๋อค่ะ
ที่เราเขาเอาใบไปให้เราทานหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ดูเขาปลูกเทว่ามัน
อ๋อมัสตาร์ดนะคะ
ราคามันก็ไม่ธรรมดาเพิ่งปลูกขนาดนี้มันมันมันสกัดมาแล้วมันหลายเงิน
เราผ่านมานี่เกือบทุกที่เนาะเห็นเหลืองเกือบทุกที่เลย
คือหน้านี้นะ
ใช่ใช่
หน้านี้เขาจะปลูกนี่นะ
เยอะมากเราก็คิดว่าผักกาด
No problem. อันนี้ก็เป็นยามโยม
เป็นอย่าง
เป็นรปภ
อนาถบิณฑิกเศรษฐีไปอยู่ดุสิตแล้ว
เอามาให้เฝ้า
ยามยังอยู่เลย เฝ้าบ้านอยู่โยม
<laughs>
คนอินเดียนี่เป็นยามดีโยมเหมือนแขกยามบ้านเราโยม
อ๋อค่ะ
เขาจะไม่นอนนะอ่าพวกนี้
คอยดูแล
น้องตัวนี้อ๋อนี่บ้านบ้านยาม
อันนี้ก็ไม่นอนพูดไทยได้โยม พูดไทยโอ้เนี่ย
พูดไทยคล่อง พูดไทยคล่องมากยาม
อ๋อ
แดนมหามงคลทำงานสิบห้าปี
อ่าเขาทำอยู่ที่คุณแม่
อ๋อทำงานมาสิบห้าปี
สาธุสาธุอือฮึ
บงกชสิบห้าปี
กับแม่บงกฎอะนะ
ก็มีปัตตานียัง ไม่มีปัตตานี
เป็นโสดอืม
เข้าบ้านกัน
อันนี้เป็นบ้านของนาย
บ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
อันนี้เราอยู่ในเมืองอะไรคะพี่
เอ่อเมืองนี้เมืองเอ่อสาวัตถี
อ๋อเมืองนี้เป็นเมืองสาวัตถี
อันนี้คือคนที่ถวายที่ดินให้กับพระพุทธเจ้าชื่อวัดวัดเชตวัน นี่บ้านเขาบ้านเศรษฐีที่เอาทองคำปูพื้นดิน
อืมค่ะ โปครึ่งกิโลอ่า
อ่าใช่
อ่า นี่จากสถานที่จริงนะคะ บ้านของนายบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ที่ปูพื้น
ก่อนอื่นเราเดินตามพ่ระอาจารย์ได้พระอาจารย์จะได้
เอ อ ครึ่งกิโลทองคำ โอ้โห ยอด สาวัตถีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองสาวัตถี
เชิญทางนี้ครับ ที่คนใหม่เชิญทางนี้ฮะจะได้อาจารย์จะได้สาธยาย
ไปดู
เชิญครับ เชิญครับ
ถ้าใครกลัวความสุขก็อยู่แถวนี้แล้วนะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีโยมเลี้ยงพระวันหนึ่ง วันละสองพันรูปก็มีโยม อย่างน้อยก็ห้าร้อยรูปโยมนะ เลี้ยงพระทุกวัน แล้วก็ไปวัดวันละสามรอบโยม เมื่อเช้าเอาข้าวยาโคไปถวายพระพุทธเจ้าข้าวยาโคหมายว่าข้าวที่ต้มละเอียด แล้วก็พอที่สายก็ไปแล้ว ตอนเย็นก็เอาดอกไม้ไปแล้ววันละสามรอบ เห็นไหมโยมเขาเป็น เป็นพระโสดาบันไม่ไปนรกด้วยนะ เขายังแอคทีฟ ไปวัดวันละสามรอบ ของเรา โอ้โหปีหนึ่งบางทีไม่รู้ บางคนสามครั้งอยู่ เออเราต้องเอาอย่างนะบิณฑิกะเศรษฐีโยมนะ ไปวัดทีนึงโอ้โหเนี่ยไปตรงเนี้ยไป
อันนี้เป็นห้องห้อง ของบ้านนายบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ
อันนี้เป็นขุมเขาบอกว่าเป็นที่ไว้ทรัพย์สมบัติของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อ่าเราก็อยู่ตรงนั้นก็ได้เพราะว่า อย่าไปหมิ่นมากอย่างเพราะว่า ทางนู้นก็เป็นทางบุพารามโยม เราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วโยมบุพาราม เออชะโงกแค่นี้พอ
อ๋อนี่ขุมทรัพย์
เดี๋ยวตก
ขุมทรัพย์ค่ะ
หลุมสมบัติแล้วขึ้นยาก
อ๋อ
พรุ่งนี้เช้าต้องมารับ
โออากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันยิโก ปัจจตาเวทิตาโพวินยูหิติ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทางจัตตาริปุริสยุคาอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาไทรัง
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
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 สังฆบูชา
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 มหาโภควโห
มหาโภควโห
มหา
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อนุตตยัง
อนุตตรัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
สาธุสา
สาธุ สาธุ สาธุ
พระสมบัติ แต่ซุ้มประตูที่สี่มันอยู่อยู่ตรงไหนโยม
อืม ซุ้มประตูทั้งสี่
อนาถาบอกท่านเป็นใครบอกเป็นเทวดา โอ้ทั้งนั้นอย่าอยู่เลยบ้านนี้ ก็เลยไล่ไปเลยนะ
โอ้ใช่ ไล่เทว
เทวดาโอ้ไม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน รวมความแล้วก็เลยหาทรัพย์ที่มันไม่มีเจ้าของ
เขาบอกเป็นขุมทรัพย์ <laughs> โอ้โห งงเลยแบบนายบิณฑิกาเศรษฐี แล้วไม่มีทางประตูเข้าด้วย
สุดท้ายอนาถาก็เลยพา
ใช่
พาเทวดาที่เฝ้าพระพุทธเจ้า
ใส่สมบัติของนายบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ
ฟังธรรมบรรลุโสดาบันโยม
มีถึงสามห้องนะคะซึ่งลึกมาก
ที่มีสมาธิดีท่านบอกว่า
ใส่ทรัพย์สมบัตินะคะ
น่าจะอยู่ต้นนี้
ของนายบิณฑิกะเศรษฐี
แต่ไม่แน่
ตรงนู้นมีอีกห้องหนึ่ง ซึ่งสมัยพุทธกาลเนี่ย สมัยองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านายบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย
ก็น่าจะได้รับทราบ
ได้เอาเงินทรัพย์สินเงินทองเนี่ย
จากเจ้าน้ำก็จะเลย
สร้างซุ้มประตูทองคำนะคะ สร้างถนนเป็นทองคำเนี่ยประมาณครึ่งกิโลเลยนะคะ
ที่มีเทวดาอยู่รู้ยมไหมตามเนินดินตามอะไร
ให้กับองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และบ้านเนี่ยเป็นบ้านในสมัยพุทธกาลนะคะ ซึ่งเรามาอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นของเป็นของจริงนะคะ
มองไปก็เป็นบ้านของ ปุโรหิตโยม
บ้านนายบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ
เขาเรียกว่าแถวนี้ย่านไฮโซ
เมืองสาวัตถีค่ะ
ไทยทั่วไปอินเดีย ที่ดิน เขาบอกว่าสมมติว่าชาวบ้าน บอกราคาห้าแสนคุณแม่ให้ไปเลยแปดแสน เขาว่ากัน ยิ่งชอบยิ่งรัก มาดูที่ไหน ไม่ อ๋อเก่ง ระวังถ่ายรูปจะวูบวาบ
เขาดูแล
ดูแลโยม
เขาดูแลเขาเขาเขาลงไปเขาลงไปให้
โกยไปอีกก็ได้โยมช่วย
<laughs>
ให้กำลังใจ
มุมมุมไหนที่ดีที่สุดมุมไหนที่จะเป็นมหาเศรษฐี นี่ไอ้หนุ่ม
<laughs>
ได้
ฮะ ไม่ไม่นักเตอร์ดูแล้ว ลงมาติดแผ่นทองแล้ว
ต้องทาทายาหม่องพี่
ไม่ใครมี
ทานลงไม่ได้
ไม่ติดเลย เดี๋ยวมันปลิว
ทานข้าเลี้ยงก็เลี้ยงอย่างนี้ดีก็ยังมาดูแลไว้ให้อย่างดี เราเข้ากำแพงเมืองมามันไม่เก็บแถวเดินแนวดิน ถ้าขุดลงเหมือนสีเทพเราอะ นี่ขุดบางส่วน
ไอ้ไอ้นั่นที่อะไรที่ที่เป็น
ไม่ใช่นะสีเทพขุดลงมาเนี่ยนะ คือเมืองกำแพงเมืองแนว
เอาพาสิวลีนะ
เมืองเก่าแต่
พาสิวลี
เราอยู่กลางตัวเมืองเนี่ย
ดินเศรษฐี
สามร้อยกลางกรุงสาวัตถี มองเอาเงี้ยกำแพงเมืองเมื่อกี้ผมชี้อยู่
บ้านนาย เศรษฐีบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ที่เราอยู่นี้ อยู่ในเมืองสาวัตถีค่ะ อันนี้เป็นซากเก่านะคะ และข้างในก็จะมีเอ่อเป็นเป็นห้องห้องเป็นที่ใส่ทรัพย์สมบัติของนายบิณฑิกะเศรษฐีนะคะ ซึ่งเขาเอาเงินเนี่ยตรงเนี้ยไปสร้างนะคะทำถนนให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยครึ่งกิโลเป็นทองคำหมดเลยนะคะ ทำซุ้มประตูก็เป็นทองคำนะคะ อันนี้มีประวัติในพุทธกาลนะคะ
ใช่ครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย <laughs> อันนี้ของ
ห้าสิบบาท อันนี้หินติเบ
บ้านในบิณฑิกาเศรษฐีนะคะ อันนี้เป็นซากปรัก ได้